คุณเคยได้ยินชื่อเมืองละโว้ไหมครับ เมืองโบราณอายุพันปีที่อยู่ตรงกลางแผ่นดินไทย เมืองที่เคยรุ่งเรืองยิ่งใหญ่เหนือสุโขทัยแต่กลับถูกกลืนหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ วันนี้เราจะพาคุณย้อนเวลากลับไปค้นหาเรื่องราวของละโว้เมืองลับในเงาแห่งอารยธรรม เมืองละโว้ตั้งอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำลพบุรีและป่าสัก ใจกลางแผ่นดินไทยในปัจจุบัน ด้วยตำแหน่งที่ตั้งเชิงยุทธศาสตร์ทำให้ละโว้กลายเป็นศูนย์กลางทางการค้าการเมือง และวัฒนธรรมมาตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 11 ละโว้เริ่มเจริญรุ่งเรืองในยุคทวารวดี สืบทอดความเชื่อพุทธศาสนาแบบเถรวาทแต่เมื่อจักรวรรดิขอมแผ่ขยายอำนาจเข้ามาเมืองละโว้ก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรขอม เห็นได้จากสถาปัตยกรรมแบบขอมที่ยังคงหลงเหลืออยู่จนถึงปัจจุบัน เมื่อขอมเริ่มเสื่อมอำนาจละโว้ก็กลายเป็นเมืองลูกของสุโขทัย และในเวลาต่อมาก็ถูกผนวกเข้ากับกรุงศรีอยุธยา กลายเป็นเมืองยุทธศาสตร์สำคัญในการป้องกันภาคกลางจากอริราชศัตรู บางตำนานกล่าวว่า พระร่วงมหาราชมีเชื้อสายจากเมืองละโว้ในตำนานสุวรรณ คงคำ พงศาวดารล้านช้าง ยังกล่าวถึงละโว้ว่าเป็นเมืองหลวงเก่าที่มีมนต์ขลังมีพญานาค และคำทำนายถึงการล่มสลายของอารยธรรม วันนี้เมืองละโว้กลายเป็นเมืองลพบุรี เมืองเล็กเงียบสงบแต่ซ่อนอดีตอันยิ่งใหญ่ไว้ในซากปรักหักพัง หากคุณได้มีโอกาสไปเยือน อย่าลืมมองให้ลึกกว่าผิวเผินเพราะทุกก้อนอิฐทุกซากกำแพง ล้วนเล่าประวัติศาสตร์ที่รอให้คุณค้นพบ ละโว้คือหนึ่งในเมืองโบราณที่สำคัญที่สุดของแผ่นดินไทย หากเราไม่เล่ามันอาจถูกลืมตลอดไป ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเรานะครับ แล้วพบกันใหม่ กับเรื่องเล่าจากอดีตที่คุณไม่เคยรู้